มาเรื่องแล้วครับพี่ๆ ประเด็นที่ทุกคนถามกันเข้ามาเยอะที่สุด ถ้าเกิดต้องรบกันจริงๆ ระหว่างไทยกับกัมพูชา ใครจะชนะ หลายคนฟังข่าวตามชายแดนอาจจะกังวลใจ แต่สันติจะบอกให้ชัดๆ ตรงนี้เลยนะครับ ว่าถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดแล้วเนี่ย มันคือมวยคนละรุ่นอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่แค่เราเหนือกว่า แต่กองทัพของเขาเนี่ยอาจจะพูดได้ว่าเป็นหนึ่งในกองทัพที่อ่อนแอที่สุดในอาเซียนเลยด้วยซ้ำ แล้วที่กลัวกันว่าจีนจะมาช่วย รัสเซียจะมาหนุน ข่าวล่าสุดคือ เขาโดนเทเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะเอาข้อมูลมาเทียบให้ดูกันจะๆว่าทำไมเราถึงนอนตีพุงอยู่บ้านได้สบายๆครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับมั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยกันแบบตรงไปตรงมาเลยครับ ถึงเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านเรา ว่าถ้ามองกันที่ กำลังรบเพียวๆเลยเนี่ย ภาพมันเป็นยังไงกันแน่ครับ ครับพี่ๆหลายคนคงได้ยินข่าวแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดไม่สบายใจ ที่เพื่อนบ้านเราออกมาสร้างความตึงเครียดตามชายแดน แล้วก็เกิดคำถามที่น่ากังวลที่สุดขึ้นมาในใจ ว่าถ้ามันบานปลายไปถึงขั้นต้องใช้กำลังกันจริง ๆ เราจะไหวไหม เขาจะแข็งแกร่งขนาดไหน แล้วพวกพี่ใหญ่ที่เขาอ้างอย่างจีนหรือรัสเซียจะมาช่วยจริงหรือเปล่า วันนี้สันติจะมาตอบคำถามนี้ให้เคลียร์ทุกประเด็นครับ เราจะมาเปิดตำราแสนยานุภาพกางข้อมูลจาก Global Firepower ปีล่าสุด ให้ดูกันชัดๆ ไปเลยว่า ความจริงเรื่องกองทัพเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาคุยกันด้วยข้อมูลจริง ๆ ไม่ใช่อารมณ์ มาดูเรื่องที่หลายคนกลัวที่สุดก่อนเลยคือเรื่องกำลังทหาร สันติไปเอาข้อมูลล่าสุดจาก Global Firepower ปี 2025 มาให้ดูกันชัดๆ เลยครับ ดูภาพรวมก่อนเลยครับ อันดับความแข็งแกร่งทางทหารของโลก ประเทศไทยเราอยู่ที่อันดับ 25 ส่วนกัมพูชาอยู่ที่อันดับ 95 โอ้โห ห่างกัน 70 อันดับครับ ในอาเซียนเราเป็นเบอร์ 3 ตามหลังแค่อินโดนีเซียและเวียดนาม ส่วนเขาเป็นเบอร์ 8 ครับ แล้วดูงบประมาณกลาโหมสิครับ ของไทยเราทุ่มไปประมาณ 5.9 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบเกือบ2แสนล้านบาท ของกัมพูชาแค่ 860 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 28,000 ล้านบาท ต่างกันเกือบ 7 เท่าครับ พี่ๆคิดง่ายๆเลยครับ เงินน้อยกว่า 7 เท่า จะเอาอาวุธดีๆ ที่ไหนมาใช้ จะเอาเงินที่ไหนไปฝึกทหารให้เก่ง จะเอาอะไรมาสู้ครับ ส่วนกำลังคนประจำการเรามีอยู่ประมาณ 368,550 นาย ส่วนเขามี 211,000 นายครับ แต่ตัวเลขพวกนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพ เรามาดูของจริงกันดีกว่าครับ น่านฟ้าครับ อันนี้คือจุดตายเลยในสงครามใหม่ กองทัพอากาศไทยเรามีเครื่องบินรบหรือไฟเตอร์เจ็ตเนี่ย 72 ลำ พี่ๆฟังดีๆนะครับ กัมพูชามี0ลำครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ไม่มีเครื่องบินรบแม้แต่ลำเดียว เครื่องบินโจมตีเรามี 20 ลำ เขาก็มี0ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตีเรามี 7 ลำ เขาก็มี0ลำ รวมเครื่องบินทุกชนิดเรามีเกือบ 500 ลำ เขาเหลืออยู่แค่ 25 ลำ แค่นี้ก็จบแล้วครับ ไม่ต้องคุยกันต่อเลย ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆ ทัพฟ้าเราครองอากาศได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด กองกำลังภาคพื้นดินของเขาจะกลายเป็นเป้านิ่งทันที ทางเนนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงครับ มันขึ้นหนังคนละม้วนเลย เรามีเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์เรือหลวงจักรีนฤเบศร1ลำ เขาไม่มี เรามีเรือฟริเกต7ลำ เรือคอร์เวตอีก6ลำ เขาก็ไม่มีเลยสักลำ ที่เขามีคือเรือตรวจการ 20 ลำ ของเรามี 49 ลำ ศักยภาพทางทะเลนี่เทียบกันไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ส่วนบนบก แม้จำนวนรถถังเขาจะดูเยอะกว่าเรานิดหน่อย แต่ยานเกราะประเภทอื่นๆ ของเรามีเยอะกว่าหลายเท่าตัวครับ แต่ที่สำคัญกว่าจำนวนอาวุธคือคนครับพี่ๆ รู้ไหมครับว่าเงินเดือนทหารกัมพูชาชั้นน้อยเนี่ยได้แค่เดือนละประมาณ 1,800 บาทเท่านั้นเอง น้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำในประเทศเขาเองซะอีก ขณะที่พลทหารเกณฑ์บ้านเราได้รวมเบี้ยเลี้ยงต่างๆ ก็ราวๆ 10,000 บาท พี่ๆลองคิดดูสิครับ ทหารที่ได้เงินเดือนน้อยกว่าคนงานในโรงงาน จะมีขวัญและกำลังใจไหนมาสู้รบจริงจังได้ กองทัพที่ทหารท้องยังไม่อิ่ม จะเอาแรงที่ไหนมารบกับใครได้ครับ ตัวเลขพวกนี้มันบอกทุกอย่างครับ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขที่ต่างกัน แต่มันคือปรัชญาการสร้างกองทัพที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ของเราคือกองทัพใหม่ที่มีความสมดุลทั้งบก เรือ อากาศ แต่ของเขาคือกองทัพที่เน้นภาคพื้นดินแบบโบราณ ที่ไม่มีเขี้ยวเล็บทางอากาศและทะเลเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นเรื่องการทหารสบายใจได้เลยครับ เราเหนือกว่าทุกประตู ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญที่หลายคนยังคาใจ แล้วจีนจะช่วยกัมพูชาไหม หลายคนกลัวตรงนี้ที่สุด ผมบอกเลยครับว่าไม่มีทาง ทำไมครับ เพราะจีนเขาคิดถึงผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักครับ 1. ประเทศไทยเป็นคู่ค้าที่ใหญ่และสำคัญกว่ากัมพูชาแบบเทียบกันไม่ติดเลยครับ มูลค่าการค้าไทยจีนปีที่แล้วสูงถึง 4.2 ล้านล้านบาท ขณะที่การค้ากัมพูชาจีนมีมูลค่าน้อยกว่าเราหลายเท่าตัว จีนเป็นนักธุรกิจครับ เขาจะเอาใจลูกค้ารายเล็กอย่างกัมพูชา มาเสี่ยงกับความสำคัญกับลูกค้ารายใหญ่อย่างเราทำไมครับ มันไม่สมเหตุสมผลเลย 2. ตอนนี้จีนเองก็ปวดหัวกับกัมพูชาจะแย่แล้วครับ โดยเฉพาะเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสารพัดธุรกิจสีเทา ที่หลอกคนจีนไปทำงานทาสสร้างความเสียหายมหาศาล ภาพลักษณ์ของจีนก็พลอยย่ำแย่ไปด้วย มีรายงานจากรัฐบาลจีนเริ่มไม่พอใจอย่างมาก และกดดันให้รัฐบาลกัมพูชาจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพื่อนที่สร้างแต่ปัญหาแบบนี้ใครจะอยากอุ้มครับ 3. กัมพูชาเองก็เริ่มรู้ตัวว่าพึ่งพาจีนมากเกินไปจนน่ากลัว ตอนนี้รัฐบาลรุ่นใหม่ของฮุนมาเนตกำลังพยายามจะตีตัวออกห่าง ไปผูกมิตรกับอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เพื่อถ่วงอำนาจจีน มีการเชิญเรือบัสอเมริกันและญี่ปุ่นไปเทียบท่าที่บาเซนถันน้ำเปรียม ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าจีนช่วยสร้างให้ การกระทำแบบนี้ในสายตาจีนก็คือการแทงข้างหลังนั่นเองครับ ความสัมพันธ์ที่เขาเคยเรียกว่า เพื่อนรักเหล็กไหลเนี่ย ตอนนี้สนิมเริ่มเกาะเต็มไปหมดแล้วครับ
ส่วนรัสเซีย ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ เขากำลังติดหล่มสงครามในยูเครนอย่างหนัก ไม่มีปัญญาจะมาช่วยใครในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรอกครับ ความร่วมมือที่มีก็เป็นแค่เรื่องกฎหมาย เรื่องความมั่นคงทางชีวภาพ ไม่ใช่เรื่องการทหารเลยแม้แต่น้อยครับ เป็นแค่ลมปากทางการทูตให้ดูดีไปวันๆครับ แล้วเพื่อนบ้านในอาเซียนล่ะ ไม่มีใครเข้าข้างกัมพูชาครับ เวียดนามซึ่งเป็นคู่แข่งกับไทยในการสร้างอิทธิพลเหนือเขมรมาตลอดประวัติศาสตร์ ก็ออกมาบอกให้ทั้งสองฝ่ายคุยกันดีๆด้วยสันติวิธี เพราะเวียดนามเองก็กลัวว่าถ้าเกิดเรื่องกัมพูชาจะยิ่งวิ่งเข้าไปซบจีนมากขึ้นไปอีก ซึ่งเป็นสิ่งที่เวียดนามไม่อยากเห็นที่สุดครับ
สรุปคือในสนามรบก็สู้ไม่ได้ ในเวทีโลกก็ไม่มีใครเอาด้วย โดดเดี่ยวของจริงครับ และนี่คือไคลแม็กซ์ของเรื่องครับ ว่าทำไมฮุนเซนถึงหัวฟัดหัวเหวี่ยงขนาดนี้คำตอบไม่ได้อยู่ที่ชายแดน แต่อยู่ที่กระเป๋าเงินของตัวเองครับ ระบอบฮุนเซนขึ้นชื่อลือชาไปทั่วโลกเรื่องการคอร์รัปชัน ดัชนีภาพลักษณ์คอร์รัปชันล่าสุดจากองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ ให้คะแนนกัมพูชาแค่ 22 เต็มร้อย อยู่อันดับที่ 158 ของโลก ต่ำที่สุดเป็นอันดับ 2 ในอาเซียน เป็นรองแค่เมียนมาเท่านั้น มีรายงานจาก Global Witness ระบุว่า ตระกูลฮุนเซนมีทรัพย์สินที่เปิดเผยและซ่อนเร้นไว้มูลค่ามหาศาล อาจจะอยู่ระหว่าง 500 ถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 30,000 ล้านบาทเลยทีเดียว ที่ผ่านมาเขาร่ำรวยจากการตัดไม้ทำลายป่า การให้สัมปทานที่ดิน
แต่ตอนนี้ทรัพยากรพวกนั้นมันร่อยหรอ
ถูกขายกินจนเกือบหมดแล้ว แล้วเขาจะเอาเงินจากไหนมาหล่อเลี้ยงอำนาจและบริวารของเขาครับคำตอบก็คือธุรกิจสีเทาและอาชญากรรมข้ามชาติครับ โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์และเว็บพนันออนไลน์ที่ตั้งฐานอยู่ตามเมืองชายแดนอย่างปอยเปะ มีการประเมินว่าธุรกิจมืดพวกนี้สร้างเงินหมุนเวียนให้กับแก๊งอาชญากรรมปีละกว่า 12,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบครึ่งหนึ่งของ GDP กัมพูชา มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงระบอบนี้อยู่ครับ และที่เด็ดที่สุดคือตำรวจไซเบอร์ของไทยเรานี่แหละที่ทำงานเก่งมาก ไปสืบเส้นทางการเงินของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกคนไทยจนเจอต้นตอ พบว่าเงินจำนวนมหาศาลถูกฟอกผ่านบริษัทใหญ่ในกัมพูชาที่ชื่อว่าฮุยออนกรุ๊ป ซึ่งมีข่าวที่ยังไม่ยืนยันจากสื่อต่างประเทศว่า หลานชายของฮุนเซนเองอาจมีส่วนเกี่ยวข้อง เห็นภาพหรือยังครับ
ที่รัฐบาลไทยเราเริ่มเข้มงวดตามชายแดน ปิดด่าน ตัดสัญญาณโทรศัพท์ มันไม่ได้กระทบแค่ชาวบ้าน แต่มันไปตัดท่อน้ำเลี้ยงสำคัญของแก๊งอาชญากร และอาจจะกระทบไปถึงเงินในกระเป๋าของคนในระบอบฮุนเซนโดยตรง ที่เขาออกมาโวยวายด่าทอประเทศไทยอย่างบ้าคลั่ง ไม่ใช่เพราะรักชาติหรอกครับ แต่เพราะโกรธที่เราไปขัดขวางผลประโยชน์ของแก๊งอาชญากรที่เลี้ยงดูเขาอยู่ มันคือการใช้เรื่องชาตินิยมมาเป็นข้ออ้าง เพื่อปกป้องธุรกิจสกปรกของตัวเอง นี่คือความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดครับ
เรื่องนี้จึงสะท้อนให้เห็นภาพที่ชัดเจนครับพี่ๆว่า สิ่งที่กัมพูชากำลังทำไม่ใช่การแสดงความแข็งแกร่ง แต่เป็นการกรีดร้องโหยหวนของระบอบที่กำลังจะตาย กองทัพก็อ่อนแอที่สุดในภูมิภาค จนไม่สามารถรบกับใครได้จริงจัง พันธมิตรที่เคยคิดว่าพึ่งได้ก็เริ่มตีตัวออกห่าง และมองด้วยความรังเกียจ เศรษฐกิจภายในก็ผูกอยู่กับธุรกิจอาชญากรรมที่กำลังถูกทางการไทยทลายลง การสร้างเรื่องกับไทยเป็นเพียงการเบี่ยงเบนความสนใจจากความล้มเหลว และความโสมมภายในของตัวเองเท่านั้นเองครับ ดังนั้นคนไทยเราไม่ต้องกังวลครับ เราควรจะมั่นใจในศักยภาพของประเทศเรา และมองการกระทำของเขาด้วยความเข้าใจว่า มันคืออาการของคนใกล้จะหมดอำนาจ ไม่ใช่ท่าทีของมหาอำนาจที่น่ากลัวแต่อย่างใดครับ
สรุปสั้นๆใน 2 นาทีนะครับ 1. ที่ฮุนเซนโวยวายคือการกลบเกลื่อนความอ่อนแอภายใน ไม่ใช่ความเข้มแข็ง เขาโกรธที่ผลประโยชน์ส่วนตัวถูกกระทบ ไม่ใช่เรื่องชาติ 2. กองทัพไทยเหนือกว่ากัมพูชาทุกมิติ ทั้งงบประมาณอาวุธเทคโนโลยี โดยเฉพาะทางอากาศและทางทะเลที่เขาเป็นศูนย์ เทียบกันไม่ได้เลยแม้แต่น้อย 3. กัมพูชาโดดเดี่ยวไม่มีใครช่วยรบจริงจัง ทั้งจีนและรัสเซียต่างมีผลประโยชน์ของตัวเอง และจีนก็เริ่มเอื่ออารากับปัญหาอาชญากรรมที่กัมพูชาสร้างขึ้น และ 4 สาเหตุที่แท้จริงที่เขาโกรธ คือการที่ไทยไปทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งเป็นท่อน้ำเลี้ยงสำคัญของระบอบเขา นี่คือเรื่องของผลประโยชน์ของกลุ่มตัวเอง ไม่ใช่เรื่องชาติเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใดน้องสันติคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดไลน์มาที่ไลน์ @kimpropertylive วันนี้สันติมีโปรดีๆมาฝาก ใครสนใจสมัครสัมมนาแคปหน้าจอตอนนี้ แล้วบอกแอดมินว่าขอโปรสันติมีส่วนลดให้พิเศษไปเลยครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ